เรื่องการกินเนี่ยอาตมาก็เคยอธิบายขยายความเรื่องนี้มาสำคัญนะว่า เป็นเรื่องสำคัญถึงขั้นพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ในข้อปฏิบัติจรณะสิบห้าวิชาแปดเลย เรื่องการกินท่านตรัสไว้ในข้อในอปนกปฏิปทาสาม โภชเนมัตตยุตาชาคริยานุโยคะและสำรวมอินทรีย์ข้อแรก ศีลแล้วก็สำรวมอินทรีย์แล้วก็โภชเนมัตตัญญุตาชาคริยานุโยคะ โภชเนมัตตัญญุตาก็คือให้จัดการเรื่องการกิน นะเป็นการปฏิบัติธรรมเลย นะ เป็นเป็นหลักสำคัญเลยเพราะอะไร เพราะ คนทุกคน ต้องกิน กินอาหารนี่แหละทุกคนก็ต้องกินอาหารสัตว์ทุกตัวต้องกินอาหาร คนนี่แหละ ติดอาหารติดรสอร่อยติดศักดิ์ศรีติด เล่นกินเล่นกินหัวติดอะไรก็แล้วแต่ ติดในเรื่องการกินนี่หนัก เพราะกิเลสจึงมากในเรื่องนี้ นะพระพุทธเจ้าถึงหยิบมาเป็นประเด็นแรกเลย นะ สำรวมอินทรีย์กับ ชาคริยานุโยคะ ในอปัณณกปฏิปทาสามสำรวมอินทรีย์เนี่ย นะมันก็เกี่ยวเนื่องกับโภชเนมัตตาในตัวชาคริยานุโยคะก็ ในตัว ชาคริยานุโยคะหมายความว่า ให้มีสติเต็ม ให้ตื่นรู้ในชีวิตตน แล้วดูตาหูจมูกลิ้นกายใจ เมื่อเวลาเกี่ยวข้องกับอะไรอะไรอะไร แล้วคุณก็กระทบกับสิ่งเหล่านั้นเหล่านั้นแล้วจะเกิดสังขารปรุงแต่ง เมื่อเกิดสังขารปรุงแต่งแล้วมันก็จะเกิดกิเลสร่วมไปกับสังขารเพราะฉะนั้น ไอ้การกินนี่แหละสังขารกิเลสสำคัญมากเลย ทุกคนแล้วก็ไม่ละเว้นด้วยว่า คุณจะบรรลุอรหันต์แล้วคุณจะบรรลุเป็นพุทธเจ้าแล้วคุณก็ต้องกิน เป็นโสดาก็ต้องกินสกิทาก็ต้องกินอนาคาก็ต้องกินอรหันต์ก็ต้องกิน นะไม่ละเว้นใคร เพราะฉะนั้นจึง ที่คุณพูดไว้เนี่ยว่า เออก็เรื่องของแต่ละคนเขา เขาอาจจะไปเข้าใจเรื่องกามราคะเป็นอย่างหนึ่ง อากนิกามราคะแหละ ตาหูจมูกลิ้นกาย กระทบสัมผัสแล้วก็เอามา ลิ้นนี่มันกายเหรอ จมูกลิ้นกายการติดรสชาตินี่มันติดครบอ่าติดรสรูปเสียงสัมผัสเลยเพราะฉะนั้นใครจะปฏิบัติธรรมเนี่ย ไม่ต้องไปเอาอันอื่นเลยเอาเรื่องการกินนี่มันจะต้องอยู่ในชีวิตของคุณตลอด นะคุณต้องกินทุกวันคุณต้องกิน วันหนึ่งบางทีกินนับมือไม่ถ้วน คุณจะต้องเรียนรู้การกินนี่แหละจะรู้จักกิเลสในการกินนี่แล้วมันก็จะ ลดกิเลสไปได้ในตัวกิเลสการกินก็ตาม กามราคะอยู่ในการกิน กามราคะอยู่ในเรื่องอื่นคุณบอกว่าพยายามว่า ก็เขาจะกามราคะไปติดในทรัพย์ในลาภในยศเนี่ยมันก็ห่างมันไม่ได้เหมือนการกิน แต่มันก็เป็นกามราคะเหมือนกันนั่นแหละ นะ กามราคะซึ่งอาตมาเคยอธิบายแล้วว่า คนที่ติดกามราคะโดยไม่รู้จักโอราริกอัตตา โอราริกอัตตาคืออลังการในความเป็นอัตตา เรื่องอะไรเรื่องความรู้ อธิบายมาแล้ว โอ้โหติดเรื่องความรู้นี่โอ้โหเป็นอลังการเป็นอัตตาอย่างหนึ่งคือกามราคะเอง คือความ ชอบใคร่อยากได้เสพ เสพติดความรู้แล้วก็หลงเป็นอลังการเป็น เคยพูดถึงกันเป็นพญาครุฑส่วนพวก ติดในเรื่องนั่งหลับตาก็เป็นพญานาคจมดินลงไปเลยต้นนะ เพราะงั้นกิเลสเหล่านี้ มันมีอยู่ในการกินทั้งนั้นนะมันแยกย่อยไปได้ซ้ำไปไอ้เรื่องพวกนั้น นะ เพราะถ้าเผื่อว่าปฏิบัติเรียนรู้ในการกินนี้ได้ ทุกอย่างก็ไปด้วยลดละได้ไปด้วย นะ อย่างนี้ต่างหากนะนะเรียนรู้ดีๆดีแล้วล่ะ